CRC Review สวัสดีค่ะ
CRC Review สวัสดีค่ะ
วันนี้เจริญไชยคลังเหล็กมาทำอะไรที่นี่ตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อระดาวันสร้อยทองค่ะ
ค่ะร้านของทรงศรีวัสดุนี่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามแปด หมู่สอง บ้านโคกแดง ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ไม่ทราบว่าทางร้านขายวัสดุอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหลักๆก็จะเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็มีปูน หล่อเสา หล่อท่อ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ค่ะ
เส้นทางการจัดส่งอันนี้ส่งถึงที่ไหนบ้างคะ
ภายในบริเวณเขตอำเภอภูสิงห์ค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงอำเภอขุขันธ์ บัวเชษฐ์ก็จัดส่งได้ค่ะ
ยังไงรบกวนคุณพี่ฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็น add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม สาม เก้า เจ็ด เก้า สี่ ได้ค่ะ
ถ้าใครนะคะอยู่แถวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ต้องการมองหาซื้อเหล็กหรือว่าวัสดุก่อสร้างสามารถแวะมาที่ร้านทรงศรีวัสดุได้เลยนะคะ ทางเราการันตีเหล็กคุณภาพจากเจริญไชย CRC แน่นอนค่ะ